ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด วิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ได้ปรับปรุงท่ารำของแม่ครู
วัฒน์ บุภาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ที่เคารพ ดิฉันนางสาวสิริทิพย์วงศ์บุตรประธานกลุ่มผ้างามสามวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ จังหวัดอุตร
คณะกรรมการ จังหวัดอุตรดิตถ์ที่เมื่อมีการจัดงานกาชาดงานประจำปี เราควรจะมีของดี ที่นำมาแสดงให้ พี่น้องชาวอุตรดิตถ์ จนคนที่มาเยี่ยมชมงานได้เห็น
แล้วจากคณะ เทคโนโลยีและอุตสาหกรรมจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะคะได้มี
เสียงตบมือให้กำลังใจดังๆค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญดรค่ะยืนที่ด้านบนค่ะผู้มอบชุด
ช้าๆค่ะทุกท่านเดินตามท่านรองผู้ว่าทั้งสองท่านเชิญค่ะ
ค่ะ ตัดมีดรูปด้ามงาช้าง สีทองค่ะเป็นมีดรูนะคะด้ามงาช้างค่ะของชาวอำเภอฟากท่านะคะกลุ่มทอผ้า
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในรูปของผ้าไทยใส่ให้สนุกค่ะ เสียงปรบมือดังๆเลยค่ะโอ้โหรองนกน่ารักมากๆค่ะท่านผู้ว่าไม่เดินเหรอคะท่านผู้ว่าต้องเดินค่ะท่านผู้ว่าต้องเดิน ค่ะ
ค่ะผ้าไทยใส่ให้สนุกก็คือความสุข
ค่ะลำดับต่อไปเรียนเชิญของสมาคมแม่ดีเด่นนะคะ ท่านแพทย์หญิง